ยะโฮสวัสดีทุกคนด้วยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Sweet Dance นะ วันนี้อัปเดตอีกแล้ว อัปเดตอีกแล้วนะคะ อัปเดตอีกแล้ว ชุดเฉยๆมาเพียบเลย จริงๆนะ <laughs> เชื่อไหม เชื่อไหม <laughs> มีโค้ดด้วยนะตัวเธอ เราไปใส่โค้ดก่อนดีกว่า บทประเดิมกับโค้ดนะคะ มาใส่โค้ดกันดีกว่า นี่คือโค้ดนะคะ ชึบ ชึบ สิ่งที่ได้คือคูปอง คูปองอะไรอ่ะ <laughs> มันคือคูปองแรกของขวัญสารพัด แล้วก็กล่องล่าสมบัติไข่อีสเตอร์นะคะ แล้วก็ไข่อีสเตอร์อีกรอบ <laughs> แล้วก็เหรียญสุ่มกิจกรรม แล้วก็มีตัวนี้ด้วย ก็รวมๆแล้วก็ได้ยุ ของที่มาก็คือเป็นพระจันทร์ พระเจ้าหลับ พระเจ้ารับ รับหรือหลับ หลับ รับ <laughs> เขียวมรกตเชียวเธอ อันนี้เป็นกลุ่มซื้อ ล่าสมบัติชิงโชคนะคะ ฟรีไป1รอบนะคะ แล้วก็แม่บ้านเสี่ยงทายของที่ได้ก็คือ หางปุกปุยขาวดำ หางจุ่มนะคะ หางจุ่ม แล้วก็อะไรอีกอะเทศกาลดนตรีนะคะ นี่ ก็จะได้เป็นหมวกน้อยๆ นี่ มันคือหมวกหรืออะไรเหมือนตะกร้าผลไม้ยังไงไม่รู้ ใครใช้ให้เอาตะกร้าผลไม้มาใส่หัววะเนี่ย งง เดี๋ยวเราดูนี่ดีกว่า มีพื้นหลังใช่ไหม แสงออโรรา แล้วก็ชุดเซ็ต ทรงผม คูดู เหมือนแม่มดอะ ใช่ปะ เหมือนแนวแบบแม่มด แม่มดหน่อยๆ ประมาณนี้ แล้วก็มีหน้าตาด้วย โอ้โห หน้าตาแบบนะ แล้วก็มีปีกฮะ ปีกค้างคาวสีเขียวน้อยๆ ปีกงูเขียวไม่ใช่ค้างคาวปะเถอะ แล้วก็อะไรเนี้ย สลัม อันนี้คือพาหนะ เอ้ย สยองโดนปลาหมึกกัน โอ้โห อันนี้คือแบบว่า มันเขียวทุกอย่างเลยอ่ะเธอ แล้วโดนปลาหมึกเอ้ย มันงูตรงไหนนะ มันคือปลาหมึก เธอดู มันคือปลาหมึก มันไม่ใช่งู โอ้ตายแล้ว คาเคนใช่ไหม แล้วก็ชุดลำลองนะคะ อุ้ยชุดลำลองน่ารักอะ ตะปูตะปีจะจัด ดูหูดิซะก่อน เฮ้ยน่ารัก ชุดดีเทล วีตะมุตะมิจะจ้า อันนี้จะเป็นโคมไฟนะคะ อีมีอะไรเมื่อเขียวๆไหลลงมาด้วยอ่ะอี <laughs> ไม่น่ารักเลยเธอไม่อ่อนโยนชักนิด สุ่มเลยดีกว่าเนาะ ไม่น่าจะ เอ๊ะเมื่อกี้ได้อะไรวะ เอ๊ะเมื่อกี้ได้อะไรวะ กำลังจะบอกว่าไม่น่าจะได้อะไร เมื่อกี้ฉันได้อะไรอ่ะเขียวๆเหรอที่แรกหรือเปล่า ก็ไม่ใช่ เดี๋ยวเราไปรอลุ้นนะคะเมื่อกี้ได้อะไรน้องหมึกเขียวก็ไม่แน่ใช่ ไม่รู้ได้อะไรอ่ะเห็นแวบๆ <laughs> กดไวไปลุ้นลุ้นลุ้น ประจำวันนะคะล็อกอินอันนี้ไม่เกี่ยวมั้งน่าจะไม่เกี่ยวเนาะ ใช้จ่ายสะสมโอ้ไข่เพียบเลย ชุดใหม่วะนี่ชุดเก่าจ้า น่าจะยังเหมือนเดิม Active เหมือนเดิมสันเจ้าอธิษฐานล่ะ ชุดเปลี่ยนไหม เหมือนจะชุดเปลี่ยนนะชุดนี้เหมือนจะไม่คุ้น อันนี้ล่ะ นี่ชุดเดิม แล้วก็มีฝนดาวตกมานะคะสะสมเติม สะสมเติมตามนี้ อุ๊ยมีหางทำไมรอบนี้หางมาเยอะจังอะ แล้วก็ชุด โอ้ขาวดำจ้า เปิดไหล่นิดๆเซ็กซี่หน่อยๆ เรามีไข่เยอะแยะมากมายด้วย ฝนดาวตก ไหนดูซิ เต้น ใช้แต่เล็กน่าจะได้แค่แต่เล็กละมั้งเอาไว้ก่อน ไว้ตาหน้าแล้วกันตาหน้าวาซ่าน แล้วก็สะสมล็อกอิน เฮ้ยชุดน่ารักว่ะหมีตะปุตะปิ เออน่ารักน่ารัก แล้วก็เติมเงินรายวันตามนี้ รู้สึกคุ้ม คุ้มบ่คุ้มบ่ ไข่อุ้ยไข่ไม่ค่อยคุ้มเลยอะ บิงโกก็จากรอบที่แล้วไม่ได้ทำนะคะ ตามนี้เลย ขอทะเลทะล่ามาทางนี้ก่อน น้ำพุ ฉันรู้สึกดีใจ เมื่อกี้เหมือนจะได้ของดีหรือเปล่า หรือเปล่าอย่าบอกนะว่าได้พาหนะยึกยืยเลยนะ ไม่เอานะ ฉันคงไม่ได้ใช่ไหม อันนี้20 ครั้งนะคะ โอ้เกลือจ้า เดี๋ยวอะไรก่อนเมื่อกี้ เราเข้ามาดูในนี้เลยดีกว่า มาดูไข่เลยดีกว่านะคะไอเทมมอ แหมมันรีบมันรีบรีบสิอยากไปดูอ่ะ มาดูไข่ก่อนที่จะไปเปิดดีกว่าอุ้ยแม่มดอ่ะไข่แม่มดเธอ ชุดเซ็ต นี่ แล้วก็เป็น ไม้กวาด ไม้กวาดปีกาด้วยเป็นนี่ล่ะชุดลำลองนะคะ เอ้ยฟุ้งฟิง อันนี้คือค้อน รองเท้าไม่เกี่ยวอันนี้คือ อ๋อข้อเท้ากำไลวิเศษของข้อเท้า ถ้าเป็นผู้ชายจะเป็นไง ชวิงจะคาบไปเลยสิคะรออะไร <laughs> ไอ้ยะ ขาดเข่าด้วย อุ้มลุมมากแม่ อันนี้ ไฮยะ เซ็กซี่โอ้ยซูมไม่ได้เสียดายจุง ฉันจะมาซูมตอนนี้แหละ อันนี้เซ็กซี่จัด เฮ้ยฉันชอบแล้วขาแบบว่า แม่โชว์ขาอ่อนด้วย โชว์ออกไม่พอโชว์ขาอ่อนด้วยจ้า เฮ้ย ทำไมรู้สึกท้องมันใสๆวะ เฮ้ย เฮ้ยพุงเดี๋ยวพุง จะบอกว่า เฮ้ยเธอพุง รู้สึกว่าจะโดนผ่าตัดมัมมี่ป่ะนี่ มัมมี่ใช่ไหมเฮ้ยตัวนี้หล่อว่ะ ชุดลำลองก็จะเป็นไหมพรมประมาณนี้ เฮ้ยตัวนี้หล่ออ่ะมีหางอุ้ยนึกว่าหาง อะไรอ่ะ สปริงโอ้อ่านที่แรกนึกว่าปริง แล้วก็คาถาน้อยๆนะคะ ผู้หญิงเป็นไงอ่ะ แล้วผู้หญิงก็แหวกว่ะโอ้โห ชูไม่ได้แยะ นี่พรีวิวทั้งชุดเดี๋ยว มีเขาน้อยๆแล้วตรงช่วงตัวคือแบบว่าเหมือนเป็นน้ำ เฮ้ยไม่ใช่คนตัวนี้ แต่ไม่ใช่คนใช่ไหม ลำลอง ไหมพรมน่ารักน่ารัก ตามนี้ อันนี้รอบที่แล้วน่าจะหมดแล้วป่ะ รู้สึกว่ามีอีกอันนึงไม่ใช่หรอ อีกอันนึงอยู่ไหนวะ ในนี้มี2อัน1 2อ๋อครบแล้วนี่หว่ามีอันนี้แล้วก็อีกอันหนึ่งใช่ไหม ครบแล้วครบแล้วไปเปิดไข่ดีกว่าดูสิว่าจะได้อะไร เกลือหรือเปล่าจะได้รองเท้ามากี่คู่นะรอบนี้ ดูสิว่าฉันจะได้รองเท้ามากี่คู่ไอ้ได้มาคู่หนึ่ง เปิดร้านขายรองเท้ากันทุกคน อันนี้ล่ะ ได้2คู่เลยจ้า เดี๋ยวจีจะใส่แค่รองเท้ามาจังซี่บ่ได้เด้ ใส่แต่รองเท้ามาคืออะไรอ่ะ คือร่างกายไม่ได้ขาดแคลนรองเท้าขนาดนั้นนะจี ใส่รองเท้ามาซะแบบว่าทุกกล่องเลยอ่ะ คือเปิดอะไรแบบเปิดมาคือไม่ได้หวังอะไรนอกจากรองเท้าแล้วอะ ทุกวันนี้คือแบบว่านะ ไม่มีอะไรให้ลุ้นแล้ว รองเท้าล้วนๆ เบิร์ดแล้วค่ะ เบิร์ดคัก เบิร์ดแห้ง มาดูซิ เมื่อกี้รองเท้าเดี๋ยว ฉันบันทึกอะไรก่อน แฟชั่น นี่ไง โอ้โห แลกซ้ำมาแล้ว รองเท้าไม่ได้แลก ได้ของแบบว่าซ้ำแล้วก็ซ้ำๆนะคะ ไอเทม ประดับ หัว ร่างกายส่วนหลังพาหนะ ไม่ได้ แล้วที่ฉันได้เมื่อก่อนหน้านี้คืออะไร สงสัยต้องไปย้อนคลิปดูแล้วมั้ง สงสัยต้องงั้นนะคะ เพราะไม่รู้ว่าได้อะไรมาพาหนะก็ไม่ใช่ และไอแช่แว็บนั่นคืออะไรวะ หรือว่าเกลือเหรอ อาจจะเป็นเกลือก็ได้ อุ้ย เราก็นึกว่าจะได้พาหนะ แต่ก็ดีแล้วที่ไม่ได้ <laughs> ดีแล้วล่ะ เพราะงั้นฉันคงหยองน่าดู เอ๊ะ ไอที่ได้ตอนนั้นได้อะไรวะ ตอนไปสุ่มอะ เดี๋ยว ไอ้นี่มันก็มีขีด ไม่มีขีดค่านะ เฮ้ย อันนี้หรือเปล่า เฮ้ย ทำไมมีมาอยู่ในนี้ด้วยอ่ะ ดึงดึง มีถุงน่อง แล้วก็ดึงดึง อีหยังวะ เฮ้ย หรือว่าได้ดึงดึงนี่วะ ไปดูแป๊บ ได้น้องแบบสลามหรือเปล่า สลามใช่ไหม ใช่บอ ดู นี่ไงได้ฉลามจริงด้วย ไอ้ที่ได้วิ่งวิ่งนั่นคือได้ฉลามนะ เอาวะดี เอากับเขาสิครับ โอ้โห ของ นะ แล้วกันนะ บันทึกซะหน่อย รอบนี้ไม่มีชุดใส่เลยอ่ะเธอ เกลือโพด ไม่มีชุดแบบว่าโผล่ อันนี้มาจากไหนวะเนี่ย จำไม่ได้แล้ว ใส่ชุดนี้แล้วกัน ใส่ชุดนั้นนานแล้ว ซักหน่อย โอเคนะคะ ก็ประมาณนี้แหละสำหรับการอัปเดตรอบนี้นะ ไหนใครเกลือบ้าง ใครได้อะไรบ้าง ส่วนเราก็รองเท้าจ้ะ รองเท้าแล้วก็ยังคงเป็นรองเท้าอยู่ เจ้าแม่แห่งแฟชั่นรองเท้านะคะ แหมแทบจะได้ทุกจันแล้วไหมรองเท้าเนี่ย เดี๋ยวจ้า อันนี้ทำเสร็จไปแล้ว สักหน่อยไหม อันนี้รองเท้าอีกไหม รองเท้าอีกป่ะ เหมือนล็อกอะ ตัวรองก็ได้อะดี <laughs> ลืมดูไอ้นี่นี่ว่า อันนี้เป็นผ่านนะ สเก็ตบอร์ดนะคะ ชุด โอ้ พังว่ะ เอ้า แล้วอันนี้คืออะไรอ่ะ อันนี้น่ะ เอ้า แล้วชุดที่มันโชว์นี่คือมาจากไหนวะ เอ๊ะ งงเป๊บ ไม่มีอ่ะ อยู่ไหนวะ แล้วชุด นึกว่าชุดที่โชว์เนี่ย เอ้า ไม่ใช่หรอ คนละชุดเฉย เนี่ย มีแว่นตาด้วย เท่ๆเก๋ๆไก๋ๆ ไม่ได้อะทู ไม่ได้ เข้าใจบ่ โอเค จบเพียงเท่านี้แล้วกัน มันบ่ได้ มันเกลือน่ะ you know เป็นว่าเอาโค้ดฟรีไปใส่แล้วกันนะคะ แล้วก็ นั่นแหละ แล้วแต่ดวงนะคะ ใครดวงดีก็ยินดีด้วย ใครดวงไม่ค่อยดีเหมือนเราก็ ไซโยนาระจ้ะ ไปแล้วขอบคุณทุกคนที่ติดตามและรับชมนะคะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย